สุรินทร์-คอหวยห้ามพลาด เลขเด็ดงวดนี้ต้นกล้วยแปลก ออกเครือจากดินโดยไม่มีลำต้นเชื่อจะมีโชค 2 พฤศจิกายน 64 ต้นกล้วยแปลกออกลูกได้โดยไม่มีลำต้น เชื่อจะมีโชคแน่นอน นายสำเร็จ สงวนนามสกุล อยู่บ้านฉะหลีก ตำบลตรวจ อำเภอศรีณรงค์ จ.จังหวัดสุรินทร์ เล่าว่า ต้นกล้วยต้นนี้ตนเองได้ปลูกไว้นานแล้วจนลืมและไม่ได้สนใจอะไรจนเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาตนเองชวนหลานๆเอาท่อซีเมนต์มาวางเพื่อจะทำการเลี้ยงปูนาเพื่อสร้างรายได้ ตนเองเหลือบมองไปเห็นต้นกล้วยที่เคยปลูกเอาไว้มีรูปร่างแปลกคือไม่มีลำต้นเหมือนต้นกล้วยทั่วไปจึงได้บอกลูกสาวและลูกเขยให้มาดูเพราะตนเองไม่เคยเห็นมาก่อนเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์และถ้าบ้านไหนนอที่มีต้นไม้หรืออะไรที่เกิดขึ้นแล้วดูแปลกปลาดส่วนใหญ่เจ้าของบ้านจะมีโชค จากนั้นลูกเขยได้นำธูป9อันเทียน2เล่มและธูปเสี่ยงทายมาทำพิธีขอโชคลาภตามความเชื่อเพราะเคยเห็นในโทรทัศน์เขาทำกัน จากการจุดธูปเสียงทายได้เป็นตัวเลข 480 และกล้วยที่ออกลูกนับได้ 18 ลูกตนเองคิดว่าโชคมาแน่นอนคิดเอาไว้ว่าจะเอาตัวเลขจากการจุดธูปเสี่ยงทายคือ 480 และผลกล้วยคือ 18 ลูกและบ้านเลขที่คือ 278 ไปลองเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ดูเผื่อมีโชคกับเขาบ้างในงวดที่ 16 พ.ย.นี้ แต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลตนเองไม่ได้ให้ใครมาเชื่อหรือบังคับใดเป็นแค่แนวทางและความเชื่อเพราะตนเองเชื่อแบบนี้
ธูปแตกด้วยนะครับนี่ รอลุ้นนะครับว่าจะเป็น 80 หรือ 89 ครับ ตัวเลขกลมๆนะฮะงวดนี้มาแน่นอนนะครับ เพราะว่าสังเกตดูถ้าธูปแตกแบบนี้นะครับ จะมานะครับ รอลุ้นนะครับว่าจะได้เลขอะไร 80 หรือ 89 ดูนะครับ เป็นเลข 0